สวัสดีค่ะ วันนี้ไอ้น้ำพาลูกออกมาเดินสูดอากาศข้างนอกค่ะ และจะมาเล่าประสบการณ์ทำไมถึงมาอยู่เมืองนอกได้ เมื่อก่อนน้ำทำงานโรงงาน และเห็นเพื่อนๆในโซเชียลไปทำงานเมืองนอกได้เงินเยอะ มีบ้านมีรถขับ และน้ำก็อยากมีกับเขามั่ง เลยค้นหาบริษัทที่พาคนไปทำงานที่ต่างประเทศ และต้องจ่ายเงินจำนวน 40,000 ตอนนั้นบอกเลยไม่มีเงินเลย เลยโทรไปปรึกษาพ่อ แต่พ่อก็ไม่มี และพ่อก็เป็นห่วงไม่อยากให้ไป ด้วยความดื้อและหัวรั้นที่มีอยู่ เลยนำรถไปรีไฟแนนซ์และนำเงินสดก้อนนั้นไปจ่ายให้กับบริษัทจัดหาคนไปทำงานต่างประเทศ แต่สุดท้ายมารู้ว่าเรากำลังโดนหลอก ตอนนั้นรู้สึกท้อและหมดกำลังใจมาก เพราะน้ำโกหกพ่อเรื่องรถ เมื่อเวลาที่พ่อถามว่ารถใกล้หมดหรือยัง น้ำก็ตอบว่าใกล้แล้วพ่อ แต่ในใจลึกๆรู้สึกผิดมากที่โกหกพ่อ เลยมาคิดทบทวนดูอีกที และตั้งสติในเมื่อไปทำงานกับบริษัทจัดหาคนไปทำงานต่างประเทศไม่ได้ เลยเปลี่ยนแนวคิดมาหาผัวฝรั่งแทน เริ่มจากการดาวน์โหลดแอปหาคู่ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันไม่ใช่ปัญหา ใช้แอปแปลภาษาจาก Google จนได้ฝรั่งมาหนึ่งคน คุยกันและมีแผนนัดเจอกัน และแต่งงานกัน และเราวางแผนจะย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ประเทศไอซ์แลนด์ หลังจากนั้นน้ำก็ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยือน และสุดท้ายวีซ่าก็ผ่าน และก่อนเตรียมตัวย้ายไปอยู่เมืองนอก ฝรั่งบอกให้น้ำขายรถ เพื่อจะได้นำเงินไปใช้ในต่างประเทศ น้ำเลยปรึกษากับพ่ออีกครั้ง แต่พ่อบอกว่าห้ามขาย ถ้าสมมุติฝรั่งทิ้งไป โดนไล่กลับมาประเทศไทย จะไม่มีรถใช้ และเราก็ทะเลาะกันบ่อยมากกับเรื่องนี้ แต่เราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะไม่ขาย ต้องบอกก่อนว่าระหว่างที่คบกันกับฝรั่งคนนี้ เราไม่เคยขอเงินฝรั่งเลย และเขาก็ไม่ได้ให้เงินเราใช้ จนกระทั่งบินไปประเทศไอซ์แลนด์ ได้รับเงินเดือนแรก ฝรั่งยึดเงินเดือนเราทั้งหมดเลย เราขอส่งกลับบ้านก็ไม่ให้ อ้างนู่นอ้างนี่ รวมถึงเดือนที่ 2 และเดือนที่ 3 ถ้าไม่ให้เราอีกเราจะกลับไทย สรุปฝรั่งให้ และบอกเราว่าต้องช่วยเขาจ่ายค่าห้องครึ่งนึง เราโอเคและอยู่ต่อ และหลังจากนั้นเราก็ทะเลาะกันเรื่องเงินบ่อยมาก บอกให้เราออกค่ากับข้าว ค่าน้ำมัน ค่าของใช้ภายในบ้าน ค่านู่นค่านี่ บอกตรงๆเลย เงินเดือน 300,000 จ่ายค่าห้องไปครึ่งหนึ่ง ส่งกลับบ้าน 60,000 เหลืออยู่ 90,000 เข้าห้างแต่ละครั้ง หมดไปครั้งละหมื่นสองหมื่น เงินแค่นี้ใช้ไม่พอเดือน และฝรั่งก็ไล่เรากลับไทยอยู่บ่อยครั้งมาก เราบอกว่าไม่มีเงินซื้อตั๋วกลับ เขาบอกเรื่องของคุณ ให้เราเดินไปทำงานมั่ง ไม่ให้รถใช้ ยึดกุญแจบ้าน ยึดโทรศัพท์ กุเรื่อง และแต่งเรื่องให้เราทะเลาะกับคนไทยที่นี่ด้วยกัน ขัดขวางเราทุกอย่าง รวมถึงเรื่องวีซ่าด้วย หนักๆเข้า ถีบเรา ทำร้ายร่างกายและจิตใจเรา เราจึงหนีไปอยู่บ้านฉุกเฉินได้ 3 เดือน และเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเรื่องวีซ่า เรื่องอยู่เรื่องกิน และก็เรื่องหย่า เตือนสาวๆทุกคนว่ารักอย่างมีสติ นำเรื่องเราไว้เป็นอุทาหรณ์ ขอบคุณที่รับฟังจนจบเรื่องนะคะ